ถ่ายแล้ว ไม่เปิดแล้วไม่เปิดแล้ว
เปิดอะไรเหรอ
เปิดรายการ
เปิดภาพนี้ก็เปิดรายการ
รายการนึงอะ
วิดีโอที่ว่า
วันนี้
นี่เราก็จะมาเล่นแบบที่ชื่อว่า
The dropper
เออ
กดคือ
เอา
เอ้า หนีหนีหนี เราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยว ก็เขาบอกว่า
เสียงอะไรไม่ได้ยินบอกเลย
กฎข้อที่1ห้ามทุบบล็อกกฎข้อที่2 play ในโหมด hard โอ๊ย
ไม่ได้หมดนะ
ไม่เป็นไรช่างมัน แล้วก็ video setting ให้ปรับเป็น far brightness ให้เป็น bright เมฆก็ปิด
เห็นแล้ว
ปรับเป็น far
ให้เป็นฝ่าเหรอ
เขาปรับเป็น normal ด้วยเพราะมันแหลก เพราะจะทำให้เซิร์ฟกระตุก โอเค มา เรียงสองอัน เขาบอกว่าเวลานอนให้ set time ได้
เฮ้ย ทำเป็น
กำลังพิมพ์อยู่นะ
นะ
โอเคนอน
เอว ของนอน
โอ้ฝันร้ายฝันร้าย
เอาของนอน
โอเคได้
เต็มเลยเนี่ย
ปึ๊บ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  โอ้เขาไม่เอาลูกมันไม่ให้ลูกธนูให้มาอยู่แค่นั้น
นอน
เดี๋ยวให้เช้าก่อนนอนให้เช้าก่อน
แล้วพูดแหลกไหมบอก
ไม่แหละ
ไม่แหลก พูดไม่แหลกเลยนะพูดจากเน็ต
ใช่แล้ว4 ขีดกับ1 ขีด
เอาแต่ จะผิดแล้ว คุณสี่ขีด
มาอ่านเลยลอง โอ้โห รอดแล้ว ก็สวยดิบอกว่าแบบนี้สวย ตาย
อ้าว
เออ โอ้โหมันพกดาบมากี่เล่มวะน่ะ
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห
เธอลงมาดิ
เมื่อกี้เฟล
เอาไป
ที่ไหนอะ ไว้หมดเลยดาบเยอะ
ก็เนี่ยเอาไปให้อยู่เนี่ยเอามาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะ
มันล็อก
หมดแล้ว ได้แค่นั้นละ
เนี่ยสี่หกละ
ไป
ดาบเยอะแยะ
มาเนี่ยมานี่ทางนี้ทางนี้
มันเล่นแบบ บูแค่อันเดียวพอ จัดเอง ไหนอะ
ทางนี้ทางนี้มาทางนี้ทางนี้โทษที
เฮ้ย ไปไม่ไปไม่ไปไม่ไหม
อ๋อแล้วก็แบบนี้โอ้ยอย่าเพิ่ง แบบนี้ขอคำ
เฮ้ย อีดู
เฮ้ยอย่านั่งลิฟต์เพราะแบบนี้มีปัญหากับการสร้างลิฟต์มาก คือละติด เห็นไหม บอกว่ามีปัญหากับการ
ปิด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 
ปิดแล้วปิดแล้ว เพราะฉะนั้นขึ้นมาทางรถดีกว่า
เฮ้ย เพลงขุดได้ไหมเนี่ยอ้าว
เขาบอกห้ามทุบบล็อก
เอ้า
ครับกลับแล้วก็ให้เอาไปแปะที่เดิมเลย
เฮ้ยไม่ใช่กดอะไรเนี่ยเรื่องไปนะ ไม่
ทุบกระจกออกมาเลย
เอา เรากด อยู่นี่
อันนั้นอยากจะบอกว่าตอนนี้นี่เพกำลังลงไปอย่างชาล็อก
เร็ว
หวานอ้ว ลงมาแล้ว
ปรับความติดเป็นนะ
อยู่ไหนแล้วน่ะ
มูติ้งไลท์ปรับเป็นออฟเลย
มานี่ทางนี้อันนั้นมันสำหรับ single player
ไอ้คือมูติ้งไลท์ปรับเป็นออฟหรืออะไร
เขาบอกให้ปรับเมฆเป็น off
ไม่ใช่มูติ้งไลท์ปรับเป็นไลท์อยู่ไหม ก็พี่รถเนี่ยมูติ้งไลท์
ก็ ปรับเป็น off อยู่
อ๋อปรับเป็นออฟเลย นี่ก่อน
ขึ้นเลยไป กดคลิกขวาค้าง
กูไปเลี้ยงสิเร็ว
ก็บอกว่าแบบนี้มัน
นี่เขาบอกเลยเพื่อยืนอะไรอ่ะ
แบบนี้ปกติให้ยืนขั้นกลางนะแต่แบบนี้มีปัญหากับการสร้างลิฟต์ เลยขึ้นไม่ได้ อ้อลืมบอกไปเขาบอกว่าถ้าเกิดเวลาตอนขึ้นตรงเนี้ย สามารถบินได้
โอ้ โห โอ้จะปีน
ก็บอกว่าบินได้
โอ้ปีนี้เหรอ
เดี๋ยวบินขึ้นไปเองเดี๋ยวเอง TP มา อย่าเพิ่ง TP ก็บอกว่าอย่าเพิ่ง TP ยังไม่ถึง ถึงแล้ว TP เลย
โอ้เกียน
ก็เขาบอกบินได้
ก็ไม่อยากจะ
เซิร์ฟแบบไม่แหละ
ตอนนี้ค่ะ เย้ มาแล้วเอ้า ไม่ ไม่
อะไรก็ไอ้นี่ไงไม่ใช่นี่แบบด่านที่สองแล้วดูดีๆ นี่
โอ้ยใจมันเหมือนกันนะ
งั้นทุบเตียงให้เป็นคนละแบบแล้วกัน ทุบเตียงให้คนละแบบ นอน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 
อย่าเพิ่งดิ ตอนนี้ทำ ไอ้นี่อยู่ว่ามันดูเป็นประตูเป็นแล้ว เหมือน
นอนอยู่ยังไม่ทันทำอะไรเลย ไม่โดนโอ๊ย โอ๊ย เออ
ดีนะ ที่มีอยู่
อีเพิ่งด่านสองเอง ยังไม่ต้องบ่นยังไม่ต้องบ่นค่อยบ่นตอนด่านนู้นกัน
นี่เป็นด่านกระโดด
ด่าน
ชุดด่าน
ไม่ใช่ด่านกระโดดเป็นด่านแบบที่เราตกลงไปแล้วก็เอาชีวิตเราให้รอดแล้วก็ตาย
ผมไม่เล่น ด่านไม่รู้
แต่แบบนี้เขาทำสวยนะเว้ย แบบไม่โหลดว่ะ ปรับเป็นฟ้าด้วยว่ะ งั้นแบบมันไม่โหลด
เอาพี่ก็กระตุก โอเคเอาพี่เสร็จแล้ว
ปรับทุกอย่างให้เป็นออฟหมด
ไม่กระตุกแล้ว
แล้วก็ปรับให้เป็นฟ้ามันจะได้ไม่กระตุก ค้าง จั่ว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 เออ กดตั้งนานแล้วแต่มันก็ตกอยู่ เออ
กระโดด กระโดดไป แล้วก็ค้างไว้
โอ้
โอ้ย
ไม่
ผมยังเดี๋ยวที่ เอาวางที่เกียนนะ
เฮ้ยเย็นก็ต้องดู
กูจะจัดของ ไอ้มาเอาเดี๋ยว
ไม่ต้องไม่จำเป็น
ไหน
เพราะแบบนี้มันก็ส่วน
มาเอาจะเอาไหม
ไม่เอาไม่เอา ลุงนี้ไปเล่นแบบสกายบ็อกดีกว่า
ต้นไม้ เออ
อย่างน้อยมันก็ไม่แหลกอะ
สกายบล็อกแบบ
อย่างน้อยมันก็ไม่แหลกอะสกายบ็อกอะ หรือจะเล่นเกาะวากาไอแลนด์นะ
เฮ้ยตอนนี้ขึ้นลิฟต์ได้แล้ว
ตอนนี้ค้างแล้ว
ใช่ ดิวดิวดิว
น่านหลุด